ทำพิธีผูกแขนเด้อจ้า
ขวัญหายไป หนีไกลๆขวัญดีเข้ามา
ออกกำลัง
เข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัวให้ลูกน้องให้อยู่นี่ล่ะ
จะไปผ่าตัดลำไส้เขาก็มาได้เดือน
ค่อยสิยืน
เสียง
เดียวนี่นะ
เสียงอวยพรคือปั่นว่าแปดสิบแล้วแท้
ตัดต่อใหม่
เป็นตาขังเว้ย
ใจบ่ดี
เออขอ
อืม
เขาเลยตัดทิ่มให้
ให้ขังเถอะ
เออขังขังมันไว้แล้ว
ติใส่เป็นหยังยาย
มันโผล่
อ้าว
โอ้แม่นแม่นยายสืดเด้เนาะ
ขึ้นมาแล้ว
อันใดบ่ถูก
อ่า
ไป
โอ้หัวก็เห็นหน้า
ถิ่มมันโหลดลำไส้
เออ
ป๊าจำจนบ่ได้เนาะ
มันยาวอยู่ดอก
ตัดมาอีก
อ้าว
บ่เห็นกันจักเที่ยเด้
มาอีกมา
แม่น
อืม
เออผู้ใด
แบง
นาก็บ่ได้ไปเด้บรรทาก็ได้
ยายล่ะ ติ
เอาป่วยนี่แหล้ว
อืม โอ้จำเพิ่นบ่ได้
มาป่วยมาหยังกะเฒ่าแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะ
โดงโดง
ติ
โดง
เออ
เจ็ดสิบสามปี
ไปไปเฮงแพนเอา ฝ่ายผูกแขนมาอีก
บัดนี้คู่กรณีเป็นจั่งใด
แม่เว้าแม่หนูสิเว้าน้ำกล
บกบก บกบ
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ
จะมาห้อดไผ่จะได้ส่วนปลาคา
ย เจ้ามาแตะไฮอย่าได้ส้นปลาคาเด้อ
จะมาหอดหน้าจะได้ส่วนปลาแฝก
ขวัญมานะอย่าได้ส้นปลาแฝก
มาแต่ห้วยจะตั้งหัวนอน
มาอย่างเนาะบาดนี้
นอนนอนน้ำกรดครับว่านอน
เออนอน
ในเรือ
อีหยังก็
เรื่องคนซ้อนมาอยู่คิงในเนี่ย
โอ้จะปากเด้อก็มันบ่ได้ยินหาต่อจ้า
ใส่ทุกวันนี้
เสียงดี
เสื้อพื้นดี
แค่สีหมดงามพอใส่
นุ่งนุ่งอหย่างบุกพอใส่
ใช่
มาหอดไก่จะมือสาบขุนชี้
เออ มาฮอดไก่ยากุยสามเหม็นคิง
นี้ถึงคอยร้อนหัวอ่อนเอว
จ้า
เอิ้นเจ้าเจ้าควรเจ้าให้ดวนมา
เออ
เออมาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้
ขวัญตกอกตกใจอยู่หน้าโรงพักไปเอามาแล้ว
ย
เออ
เออ
มาถึงดำถึงหอนเด้อขวัญน่ะค่อยสิฟันใหม่ได้
อ๋อมาอย่างดีอย่างคักแม่ตู่เขาแต่แม่นเก่งคัก
เออ
ใส่ละนาตะไก่
เออ กินข้าวพีก็ให้หากเด้อ เด้อขวัญเด้อมาเด้อขวัญเด้อ
หยิบอันนั้นมานำเด้อ
เออขอเต้
ขวัญไปเห็นนอนอยู่โรงพยาบาลก็ให้มาเด้อ อยู่บ้านหลังใหญ่
ยับมาเพิ่นสิลุกบ่ขึ้น
ขวัญอยู่โรงพยาบาลหนองหานก็ให้มา เออมาอยู่
ไอ้ผู้นั้นน่ะตอดมา
บ่อยว่ามาเฮือนสั่นกับ
อืม
แข็งแรงสดชื่นขึ้นทันที
ใคร
เออ นั่นแล้วกะ กะอันอันเอียงก็เพิ่นเอิ้นหยังก็ผีเงินผีซาน
ลุกย่างก็บ่ได้
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ต้อนรับเพิ่นก็ปกป้องรักษา ตัวเพิ่นก็อนุโมทนานำเฮาให้สวงให้เซาให้แข็งแรงไวๆแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพ
แดงใบจะ
อย่าหยุดขี้คร้านกินลูกเต้าเขาซื้ออาหารเสริมอาหารอย่าง
มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ตัวนี้
เออย่างออกกำลังกะให้มันได้สามสิบนาทีเมื่อยกะโอ๊ตเอา
เออจ้าเออจ้า
จังสิได้สุขภาพดี
นี่ตนเพื่อนนังหน่อยเนาะพาหัวปันไดก็ให้
อัน
เราคนเส้นตื่นตัว
เออเอาเอาเงินจากสองร้อยมาให้แม่ตู้เนี่ย
น้ำตาตื้นสันดอก
ให้แม่ตู้เนี่ย
น้ำตาตื้นสันดอก
เอาเฮากระผูกให้แม่ตู้เพิ่นตัวอย่า
เฮาก็ผูกให้เพิ่นซั่นตัว
เฮากระผูกให้เพิ่นตัวตอดมาหาเอื้อยไงกันนะบัดนี้
เอื้อยไงว่าลูกมา
เอื้อยไง
บ่ได้ลูกบ่ได้ลูกบ่ได้
ให้คุณครูออกแล้วเอาเก้าอี้ไปให้
ถอย
พระพระเนตรขยับมาได้บ่
ยับมาได้
เออเออ
เดี๋ยวมึง
เราไข้
ไข่แม่บอกไข่เพิ่นกินสักวันจะพอ
คือจังอยู่โรงพยาบาลดอกเนี่ยมื้อเนี่ย
ปอกไข่แม่ตู้ที่ปอกไข่ให้เพิ่นกินดู
เออข่อยจะสิปลูกอยู่
เอามาอันหน้านู่มันงับไปออกทางไหนไม่ลาเขามา
เออคือนั่งเก้าอี้พุ่นน่ะ
ข่อยไปนั่งเลี้ยงแม่น้อง
เออเออเออ
ลงนั่งสั่นบ่ได้
มีแต่ผู้ลงนั่งบ่ได้
มีแต่ผู้ลง
นั่งบ่ได้ด้วยนะ
บ่
บ่บ่มีผู้โซ่ปานใด
บ่มีผู้โซ่บันไดนั่งพื้นบ่ได้
มีหมองคำ
ลูกบ่ได้เขาได้สวมลูกเพิ่นได้นี่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ตู้เลิศเป็นจังไรซะนะ
ผู้นั้นก็นอนบ่ได้กลางคืน
เอาเพิ่นเป็นหยังตุเลิศเอาเต้เอาเพิ่นเป็นจังได๋
เพิ่นที่ได้เป็นเหี่ยวเหี่ยวผัดเหี่ยวนั่นบัดนี้ติดเชื้อไข้ติดเชื้อบัดนี้นอนบ่ได้เดี๋ยวนี้
แล้วเป็นต้องลุกมา
แต่มันมีแต่แต่มันมีแต่จะเสียเนาะเดี๋ยวนี้
ตาบ่มีแต่ติดเสียติ
ถาม
เอาตอดมา
ถ้าตัดบ่ได้ยินว่าติดเสียแต่ข่อยนี่ล่ะ
เออดีเนาะแล้วไข่ติดเชื้อสั่นบึกๆไปเด้
คนละคนยังมาถามว่ามื้อใดสิได้ไปเข้าอยู่กูบ่ได้เข้านะเพิ่น
เพิ่นบอก
คักเกินไป
งับไปอีกหน้านี้
ไอ้คนป่วยยับเข้ามาหาคนบ่ป่วย
คนป่วยยับมาหาคน
คนบ่ป่วยก็บ่แข็งแรง
คนเลยมีแต่ผู้ป่วยล่ะป่วยฟักพื้น
ลูกได้เขาก็สิ
เอาแขน
ทื่นลูกละแม่
นั่งโลดนั่งเทิงหันโลดแม่
อืม
มันนั่งบ่ได้นั่งเทิงหันโลด
อืม
เออ
หันปันประข้างคนละติ
อืม
เปิดนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาไม่จะยังจุดตานเด้อไม่กินข้าวกินปลาน้ำกัน หายเมื่อหายวัน
อืม
เจ้าเร็ว
อืม
เขาได้ไป
เออยามมื้อเช้าก็ลุกยางยองเยาะแยงแยะ
ๆหายเจ้า
เดี๋ยวมันลูกเสียเลยยาง
หามาเอา
อืม
อยู่หามาเอาแม่ลาไปนั่งเก้าอี้
คอยเฮ็ดดอก
ค่อยๆค่อยๆเด้อ
อึบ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 
เอามาแล้วนั่งพื้นบ่ได้
เกินบ่
ไปโด
แต่ว่าบ่ไผบ่เฒ่าเด้บ่ไผอยู่ซ้ำเก่าอีหลี
เกิดมาโดนไหมเท่า
เบิดสุคนละเนาะ
มีบ่ไผเดี๋ยวอยู่ซ้ำเก่าอยู่
เอาไปผูกให้
มีหาเก่าตะโดนแล้วแบบนี้ล่ะหานี่เลย
ถ้าเตียนบ่ขยัน
เกิดรุ่นไป
เออผู้เตือนเรา
โอ้เราส้มหั่น
ป่วยมันต้องได้กับเสีย
โอ้เราส้มคัก
มันหน่อยเอาผูก
บ่ไผนี่ยังอุ้ยเจ๋วเลยยังวะ
เอาผูก
เราจะใส่
นั่น
เราไปจะดำลูกเสียเนาะ
เออเอาแม่น้อยผูกให้
โรงพยาบาล
เอาปลาลักไปใส่แล้ว
ไปใส่บุแวะโทรศัพท์มา
ไตอาทิตย์ละสองเที่ยสามเที่ย
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ